โอเคครับ มาถึงวิดีโอตอนที่ 33 ในวิดีโอตอนนี้มาสเตอร์จะสอนวิธีการนะครับ Preview Screen นะครับ บนตัว App Store ครับ มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ สถาบัน EWTC เรารับเขียน mobile app ครับ ทั้งตัว Android และ iOS เราทำ training ด้วยครับ ทั้ง In-house Office แล้วก็ Sit In กับเราที่บางนา รวมไปถึงทำ online course ครับ สอนผ่าน Zoom และรีโมทผ่าน AnyDesk โอเคครับ มาถึงวิดีโอตอนที่ 33 ในวิดีโอตอนนี้มาสเตอร์จะสอนวิธีการนะครับ Preview Screen นะครับ บนตัว App Store ครับ มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับ จากวิดีโอตอนที่แล้วเนี่ย เราได้ทำการสร้าง Archive Validate แล้วก็อัปโหลดนะครับ มาโผล่ที่ Test Flight รอพักหนึ่งพอมันทำ process จนเสร็จจะได้หน้าตาอารมณ์แบบนี้นะครับ กดคำว่า Manage มันบอก missing compile ครับ กด manage ไปนะครับผมก็ถามคุณว่าแอปพลิเคชันเนี่ยของคุณมีการเข้ารหัสอะไรไหมนะครับ ฉันก็เย็ดไปแล้วกันนะครับ แล้วก็ next ไปนะครับ เสร็จแล้วคุณก็ตรงนี้ครับปั๊บก็เย็ดไป แล้วก็กดนะครับ start internal test ไปแบบนี้ รอเขาจนเสร็จก่อนครับ เดี๋ยวเขาจะทำการนะครับทดสอบให้เรานั่นเองครับนะครับ ready to submit expire in 89 day นะครับ ต่อไปก็มาดูที่ App Store ครับนะครับขั้นตอนต่อไปคือก่อนที่มันจะไปกรอกอะไรด้านล่างเนี่ยมาสเตอร์จะทำที step นะครับมาสเตอร์จะทำการนะครับ มันต้องการภาพของ App Preview Screenshot ทั้งหมดกับอุปกรณ์ 4 ชุดของมันนะครับ ก็คือในส่วนที่เป็น iPhone Display ขนาด 6.5 แล้วก็ 5.5 แล้วก็ตัวนี้ สิ่งแรกครับ คุณต้องไปดูก่อนว่าไอ้ Display 6.5 เนี่ยมันมีจอตัวไหนบ้าง มันก็จะมาที่ View Size and Media นะครับตัวนั้นมันเป็นตัวสอนผิดเอาใหม่แอปตัวใหม่ตัวครับ ฉันจะหาตัวนี้ ตัวนี้อย่าเพิ่งนะครับ กดที่เครื่องหมายคำถามตรงนี้ครับ Screenshot แล้วก็มองหาคำว่าสกรีนตัวนี้ Learn more ครับ พอ learn more เสร็จปุ๊บ เห็นคำว่า screenshot specification นะครับ คลิกไป นี่ครับ เราจะได้หน้าจอแล้วคือว่ามันบอกว่าฉันต้องการหน้าจอ 6.5 นิ้ว คุณก็ไปดูว่าไอ้ 6.5 นิ้วของตัวเองเนี่ย 6.5 นิ้วของตัวเองเนี่ยมันมีจอไซส์ไหนบ้าง นี่ไง 6.5 นิ้วเนี่ยจะมี iPhone 12 Pro Max เห็นไหมครับ จะมี iPhone 12 Pro Max ขั้นตอนต่อไปครับ ทีนี้คุณก็แค่ไปเปิด Xcode ของคุณขึ้นมา การจับภาพหน้าจอง่ายมากนะครับ แล้วคุณก็แค่ไปที่แอปพลิเคชันของคุณนะครับ รอมันบิวจนเสร็จแป๊บหนึ่ง จะมาทำ index ที step ไปนะครับ มันจะสอนจากศูนย์นะครับ นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ครับ ให้เลือกตัว 12 Pro Max เห็นไหมครับเลือกทำการเลือก 12 Pro Max ไม่ต้อง 12 Pro Max ล่ะ ก็นี่ไง เขาแนะนำเราบอกว่านะครับ จอ 6.5 นิ้วมันคือ 12 Pro Max แล้วก็ตัวอื่นนู่นนี่นั่นไม่ได้เอาตัวนี้ก่อน 12 Pro Max นะครับ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้คุณก็แค่กลับไปที่ Xcode มันจะ 12 Pro Max สั่งรันเลยครับ กดสามเหลี่ยมสีเขียวโบ๊ะและนั่งคอยครับ เรามารันจนเสร็จนะครับเดี๋ยวนี้เราจะทำการจับภาพหน้าจอให้ได้นะครับ 4 ไทป์ที่เขาต้องการตรงนี้นะครับ ส่วนพวกกรอกรายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวเราทำกันที่ในวิดีโอต่อหน้าไม่ยากนะครับใจเย็นนะครับเราจะทำที step step ครับคุณเห็นไอเดียครับ รอครับ มัน 3,000 กว่า ตอนนี้ได้ 1,800 แล้ว เราจะไม่พยายามตัดวิดีโอนะครับ จะให้คุณเห็นว่ามันช้ายังไงให้เห็นด้วยว่าการทำงานของมันเนี่ยมันจะค่อยๆท้าอะไรขึ้นมานั่นรอจนมันจนเสร็จก่อนนะครับสำหรับใครที่ทานแล้วติดขัดปัญหาอะไรก็ถามมาสเตอร์ได้ในจะถามจากคอมเมนต์ด้านล่างของวิดีโอตรงนี้ก็ได้ หรือคุณจะไปที่ตัว Facebook ครับ search หาคำว่ามาสเตอร์อึ่งภาษาไทยมอาสเอตอลเว้นหนึ่งช่องออึ่งออึ่งเอกอึ่งจะเจอมาสเตอร์บนนั้น หรือที่ไลน์ก็ได้ครับนะครับ ที่ไลน์เนี่ยให้ทำการนะครับ search ID ชื่อว่า Master UNG อักษรตัวเล็กหมด MASTERUNG ถามบนไลน์มาสเตอร์ก็ได้นะครับ อีกนิดเดียวครับ 2,900 แล้ว ดีมาละอีกนิดเดียวครับ พอมัน build เสร็จมันก็ขึ้นคำว่า build success J นะครับ build success แล้วเดี๋ยวมันก็ทำการ boot ตัว 12 Pro Max มาให้ เราบนบูตจนเสร็จครับ เดี๋ยวมันก็จะเอาสิ่งที่มันทำการ compile ได้เนี่ย เตะเข้าไปในตัว device เรา รอครับ ตอนนี้จะรอ นะครับ รอครับ นะครับ โอเค น่าจะได้มาแล้ว เมื่อกี้ไม่ได้ไปกด home มันเลยมานี่นานนะครับ เสร็จแล้วครับ ให้ทำการจับหน้าจอครับ ง่ายมากครับ กดที่รูปกล้องถ่ายรูปเนี่ย มันจะทำการถ่ายตรงนี้แล้วเก็บที่หน้าเดสก์ท็อป นะครับ โอเคครับ มาเริ่มการล็อกอิน เอ๊ะ ไม่ต้องจำรหัสเข้าไม่ได้ ขอไปดูที่ ขอเปิดโครมหน่อย จำรหัสเข้าไม่ได้ครับ โทษที นะครับ ฉันเข้าที่นี่นะครับ ใช้คำว่า FIR ครับ Firebase นะครับ คอนโซลครับ แล้วก็ไปที่ชื่อว่าอะไรนะ อึ่งการ์ตูนนี่นะครับ Authentication อ๋อ นี่อยู่นี่ครับ เราจะใช้คำว่า Apple ABC แล้วกันนะครับ โอเค กลับที่นี่ครับ ก็ทำการจับหน้าจอของเราอ่ะ กดตัว Register หน่อย เจ็บหน้าจอนี้ไป นะครับ กดกลับนะครับ แล้วก็ล็อกอินครับ apple apple @abccat.com รหัสเข้า 123456 นะครับ ล็อกอินเข้าไป แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการแคปไป นะครับ 3 ละ นะครับ โอเค มีดอเวอร์หน่อยนะให้เห็น 4 ละ นะครับ ต่อไปก็เหมือนเดิมครับ กดสักอันหนึ่ง นะครับโหลดมานะครับถ่ายไป 5 ละ แบบนี้ง่ายๆนะครับ โอเคน่าจะได้ครับมาสเตอร์ก็จะได้ภาพ 5 ภาพอยู่บนเดสก์ท็อปตัวนี้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปครับมาสเตอร์ก็จะไปที่ตัว เขาเนี่ยนะครับ ฉัน drag 5 ภาพนี่มาเลย นะครับ แล้วลากไปปล่อยไว้ที่นี่ครับปั๊บรอครับ รอจะเสร็จครับ โอเคไป รอครับ เห็นไหมครับคุณจะได้ทำการ capture 5 ภาพเรียบร้อยแล้วง่ายมาก แบบนี้นะครับขั้นต่อไปครับทีนี้ก็มาดูตัวที่เป็น 5.5 บ้างนี่คือ 5.5 6.5 เสร็จแล้วนี่คือ 5.5 ไปดูครับว่า 5.5 คือใคร 5.5 คือมันบอกว่ามันคือ iPhone 8 Plus iPhone 8 Plus นะครับส่วนใหญ่เราจะใช้ตัวแรกนี่แหละ แล้วก็กลับมาที่ตัว Xcode เหมือนเดิม Xcode เหมือนเดิมนะครับ เพื่อทำการสั่งหยุดครับ สั่งหยุดนะครับเสร็จแล้วเหมือนเดิมครับมาสเตอร์ก็ทำการปิดตัว iPhone นี้ไป นะครับผมปิด iPhone นี้ไปนะครับอันนี้มาสเตอร์กดลบครับขออนุญาตคลิกลบทิ้งไป นะครับมาเริ่มการเปิดตัว iPhone 8 Plus เขาอยากได้ iPhone 8 Plus นี่ไงเจอละ ชัวร์ป่ะ iPhone 8 Plus 5.5 คือ iPhone 8 Plus เห็นไหมครับแล้วคุณก็แค่สั่งรันบน iPhone 8 Plus ครับกดไม่ไป และนั่งคอยครับ ต้อง capture ตามใจมันให้หมดครับ ครับ Build Success แล้ว เดี๋ยวมันจะบูต iPhone 8 Plus ขึ้นมา เนี่ยอยู่นี่ นะครับอยู่นี่ไป เล็กๆหน่อยไม่ค่อยชอบใหญ่ๆรอบูตก่อนครับ iPhone 8 Plus ครับ เราได้ iPhone 8000 แล้ว แล้วมันก็จะทำการเปิดตัวนี้ขึ้นมา ครับ เหมือนเดิมครับ เราทำการ capture หน้าจอตัวนี้ครับ เราต้องทำการกดตัวที่เป็นตัวนี้นะครับ save ตัวที่ 1 แล้วก็กด New Digit Save ตัวที่ 2 ต่อไปก็ล็อกอินเข้าไปครับ มันจะใช้คำว่า Apple Apple S I A B C cat com รหัสเข้าใช้ 123456 แล้วคุณก็ทำการกดล็อกอินเข้าไป โดยมาเสร็จทำการถ่ายเก็บไว้ ทำเหมือนกันครับ เราจับ 5 ภาพนะครับ ก็ 5 ภาพเหมือนกันแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการกดดราก้อนบอลไป ลองโหลดแป๊บนึงครับ นะครับ ถ่ายเก็บไว้นะครับ ทีนี้มันก็จะกลับไปที่ตัว App Store ของเราครับ นะครับ ฉันก็ทำการเอา 5 ภาพนี้ลากไว้ปล่อย ส่วนของ 5.5 ครับ โอเคไปนะครับ รอจนเสร็จครับ เรียบร้อยแล้ว นี่ไง 6.5 ผ่านละ 5.5 ผ่านละนะครับ ต่อไปครับมาดูตัว 12 บ้าง 12 ต้องการอะไรครับ 12.9 Display มันจริงมันใช้แทนกันได้นะ 12.9 Display มันก็จะมาที่เหมือนเดิมครับ ไปดูครับว่า 12.9 Display Gen 3 คือใคร 12.9 Display Gen 3 เจอแล้วนี่ไงนะครับ มี Gen 3 Gen 2 12.9 Display คือ iPad Pro 4 Generate ตัวนี้นะครับ โอเค ไปครับ iPad Pro Generate รุ่น 4 Gen 4 นะครับ มันก็จะมาที่นี่ เหมือนเดิมครับ มาสเตอร์จะทำการจุดเขาก่อนนะครับ และทีนี้มาสเตอร์ก็จะปิดเขาครับ ซึ่งวาง ฉันก็ทำการปิดเขาไป แล้วก็ทำการไปหาตัว 12 ขอบคุณครับพาหาก่อน เดี๋ยวนะ นี่ไง iPad Pro Gen 4 อยู่นี่ โอ้ โทษที เจอละ Gen 12.9 นิ้ว Gen 4 นะครับ และมาสเตอร์ก็จะทำการสั่งรันมันเลยครับ ไป รอครับ อันนี้ขออนุญาตลบนี่ทิ้งก่อน มันได้ไม่ปนกันไงนะครับ รอครับ รู้สึกว่าภาพตัว 12 12.9 เนี่ยมันใช้แทนกันได้นะ เราจะลองดูว่ามันได้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ต้องทำการสร้างเฉพาะของมันอีกทีหนึ่งครับ Build Success ครับ เดี๋ยวมันจะบูตตัวนั้นขึ้นมา ไปไงมาละ อยู่นี่ นี่คือ iPad Pro ครับ รอแป๊บนึงครับ เย่มาแล้ว ปั๊บ ครับ ก็เหมือนเดิมครับ มาสเตอร์ก็จะนะครับ กดถ่ายรูปเขาไว้ เห็นไหมครับ กด New Digital นะครับ แล้วก็ถ่ายตัวนี้ไว้นะครับ ถอยหลังกลับครับ ล็อกอินด้วย Apple นะครับ A P P L E Apple S I A มีวงกลม แล้วก็ abc.com ง่ายๆเลยครับ รหัสเข้า 123456 นะครับ ล็อกอินเข้าไปนะครับ จะได้แบบนี้ ก็กดตัวถ่ายไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วทีนี้ก็ drawer หน่อยนะครับ ถ่าย drawer ไปนะครับ เสร็จแล้วมาสเตอร์ก็ทำการกดสักหนึ่งอันแบบนี้ รอโหลดมาครับนะครับ แล้วก็ทำการถ่ายเข้าไป ทีนี้มาสเตอร์ก็จะไปที่ตัวเว็บไซต์ของ App Store เหมือนเดิมครับนะครับก็จะเอา4ภาพตัวเนี้ยโยนเข้าไปให้ 12.9 นะครับ ครับ ไป โหลดจนเสร็จครับน่าจะได้แบบนี้ นะครับโอเคได้ 6.5 ละ 5.5 และ 2.9 เดี๋ยวมาได้ดูตัว Gen 2 นะครับ มันก็เคยทำใช้ภาพเดียวกันได้นะแต่เราดูก่อนมันยอมไหม ยอมแฮะนะครับยอมก็ยอมไปครับ เรียบร้อยนะครับโอเคยอดเยี่ยมมากตอนนี้เราสามารถ capture ภาพได้ทั้งหมด 4 ภาพตามเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปมาดูด้านล่างตรงนี้นะครับปั๊บ นะครับ โอเคเดี๋ยวด้านล่างนี้เดี๋ยวมาต้องมาทำคราวหน้าดีกว่านะครับตัวต่อไปก็คือนะครับการใส่นะครับ ตัว Version Information เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับวันนี้วิดีโอยาวแล้วขออนุญาตตัดก่อนนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ